วันนี้พามาดูโครงหลังคากว้าง ยี่สิบ เมตร ไม่มีเสากลางที่เราเห็นตรงนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้ขึ้นนะตั้งตั้งเสาเดียว ผมพามาดูว่าโครงเนี่ยวิศวกรเราออกแบบอย่างไรนะครับ เบื้องต้นเท่านั้นเองนะ แล้วก็ขนาดของตัวโครงที่เป็นไวแฟงอย่างเงี้ยมันมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยวิศวกรของเรานะครับออกแบบโครงสร้างอาคาร ยี่สิบคูณสามสิบ เมตรนะเป็นฝั่ง ยี่สิบ เมตร ที่ไม่มีเสากลางนะคือฝั่งนี้นะครับ ยี่สิบ เมตร ใช้ออกแบบเป็นเสาไวแฟงนะครับ ตัวเมนหลักคือเป็นไวแฟงสามร้อยคูณร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ เป็นไวแฟงสามร้อยคูณร้อยห้าสิบ แล้วก็มีพวกกระดูกต่างๆ ในการออกแบบเสริมรับ จุดรับแรงจุดรับโมเมนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ เพราะว่าให้วิศวกรเขารู้พอแล้วนะส่วนที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเรารู้ขนาดก็พอแล้วครับ ตัวอาคาร ยี่สิบ เมตรเนี่ยตอนที่เราเห็นเนี่ยคือ ยี่สิบ เมตรนะครับ เราแบ่งจากโรงงานผลิตมาเป็นข้างละ สิบ เมตร โดยประมาณนะ วิธีการก็คือเนี่ยดูกันครับ ตัวเมนหลักของ โครงก่อนก็คือชุดนี้ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เนี่ยเราใช้เป็นเสา สามร้อยคูณร้อยห้าสิบ เท่ากับขนาดเสา ด้านข้างที่รับนะครับ เนี่ยนะก็จะเป็น ฝั่งนี้ สามร้อย นะครับ นี่ สามร้อย ก็คือ สามสิบ เซน ฝั่งนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ สิบห้า เซน คือเมนหลักเนี่ย สามร้อยคูณร้อยห้าสิบ ส่วนชุดพวกนี้เป็นชุดเสริม ของตัวโครงทั้งหมดเลยนะครับ มีตรงนี้มีตรงกลางเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วมีฝั่งนู้น จุดที่มันจอยเข้ากับเสานะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เป็นออกแบบเป็นเพลทเจาะรู เดี๋ยวเราจะเข้าไปเสียบเข้ากับรูเสาที่เจาะรูทิ้งเอาไว้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ รูก็คือโบนสิบตัวนะครับ ในการยึดเข้ากับโครงเสา ส่วนตรงกลาง ตรงกลางก็จะมีตัวกระดูกเสริมเช่นกันนะครับ นี่ครับ เสริม นะครับ แล้วก็ชุดประกบนะครับ ก็จะเป็นเพลทเช่นกันนะครับ แล้วก็ใช้โบนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม หก ฝั่งละหกตัวนะครับ สองฝั่งก็สิบสองตัว อีกด้านหนึ่งก็จะเหมือนฝั่งตรงนู้นนะครับ ก็คือ มีตัว กระดูกเสริม แล้วก็เพลทเจาะรูเตรียมเข้าประกบกับเสา สองข้างที่เราเห็นนะครับ ซ้ายกับขวานะ นี่นี่ซ้ายกับขวา ไม่มีเสากลางนะครับ ยี่สิบ เมตร จะมีเฉพาะด้านหน้ากับด้านหลังที่เราไว้รับผนังนะครับ ตรงอื่นไม่มีเลย ใครสงสัยจุดใดก็โทรมาได้นะ ผมสำคัญสุดเลยคือทุกท่านต้องให้วิศวกรออกแบบเป็นผู้ ออกแบบพวกนี้นะครับ อย่าก๊อปปี้เอาไปใช้เองนะ เดี๋ยวมันพังขึ้นมาแล้วยุ่งเลยครับผม ใครสนใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ สนใจให้ผมสร้างก็ทักมานะครับ ส่วนมีข้องสายอะไรก็ทักมาที่ใต้